ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธวจนะ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง มูลรากของอุปาทานขันธ์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า 226 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 101 ข้อที่ 121 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปาทานขันธ์มีอยู่5ประการนี้เท่านั้นใช่ไหม คือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ <coughs> ภิกขุ อุปาทานขันธ์มีอยู่5ประการนี้เท่านั้น คือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อุปาทานขันธ์5เหล่านี้ มีอะไรเป็นมูลรากพระเจ้าข้า ภิกขุ อุปาทานขันธ์5เหล่านี้ มีฉันทะ คือความพอใจเป็นมูลราก